เพิ่มพื้นที่ปลูกอ้อยขยายโรงงานน้ำตาล ผลักดันไทยเป็น biohub อาเซียน ใครได้ใครเสียติดตามใน The Exit Highlight ค่ะ คุณผู้ชมคะตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมานะคะ ชาวบ้านกลุ่มฮักทุ่งกุลาในอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด แสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับการเกิดขึ้นของโรงงานน้ำตาล และโรงไฟฟ้าชีวมวลในพื้นที่มาอย่างต่อเนื่องค่ะ เช่นเดียวกับเหตุการณ์วันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ปรากฏภาพชาวบ้านถือป้ายคัดค้านอยู่บริเวณด้านหน้าเวทีรับฟังความคิดเห็นครั้งที่สอง ของโครงการก่อสร้างโรงงานน้ำตาลทรายกำลังการผลิต สองหมื่นสี่พัน ตันต่อวัน และโรงไฟฟ้าชีวมวลกำลังการผลิต สามสิบหก เมกะวัตต์ ที่กำลังจะเกิดขึ้น เหตุผลหลักของการคัดค้านนะคะ คือพวกเขากังวลว่าจะส่งผลกระทบกับพื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิโดยเฉพาะบริเวณที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นข้าวสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือว่า จี ไอ และการทำเกษตรอินทรีย์ในพื้นที่ค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าย้อนกลับไปดูข้อมูลพบว่านี่เป็นเอกชนรายที่สองแล้วนะคะ ที่มีความพยายามเข้ามาตั้งโรงงานน้ำตาลในอำเภอปทุมรัฐ หลังจากที่เอกชนรายแรกไม่สามารถตั้งโรงงานได้ทันตามกำหนดอายุหนังสือรับรองปรากฏการณ์ลักษณะเดียวกันนี้ถูกคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นในอีกหลายพื้นที่ของภาคอีสานนะคะ เพราะถ้าดูตามแผนยุทธศาสตร์อ้อยและน้ำตาลทราย สิบ ปี ที่กระทรวงอุตสาหกรรมกำหนด มีเป้าหมายขยายโรงงานน้ำตาลในอีสานจากเดิม ยี่สิบ โรงงาน เพิ่มอีก ยี่สิบเก้า โรงงาน รวมๆแล้วอีสานจะมีโรงงานน้ำตาลเกือบ ห้าสิบ โรง และมีแผนเพิ่มพื้นที่ปลูกอ้อยจากราว สิบ ล้านไร่นะคะ เป็น สิบหก ล้านไร่เพิ่มปริมาณอ้อยจาก หนึ่งร้อยห้า ล้านตัน เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านตัน ประเด็นนี้มีการศึกษาวิจัยอย่างจริงจังนะคะ โดยอาจารย์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น และพบความเชื่อมโยงว่าการขยายโรงงานน้ำตาลในภาคอีสาน มีความเกี่ยวข้องกับเป้าหมายในการผลักดันให้ประเทศไทยเป็น biohub อาเซียน ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ มีการลงบันทึกความร่วมมือของ ยี่สิบสาม หน่วยงาน เพื่อพัฒนาคลัสเตอร์ภาคอุตสาหกรรมแห่งอนาคต ขับเคลื่อนการลงทุนด้านเศรษฐกิจชีวภาพของประเทศไทย และต่อมาในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครม.มีมติรับทราบมาตรการที่จะผลักดันให้ไทยเป็น biohub อาเซียน ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยเน้นไปที่อุตสาหกรรมชีวภาพ สาม กลุ่มนะคะ คือพลาสติกชีวภาพ เคมีชีวภาพ และชีวเภสัชภัณฑ์ มีวัตถุดิบหลักมาจากอ้อยและน้ำตาล ทีนี้เนี่ยมาตรการสำคัญที่จะผลักดันให้เกิดอุตสาหกรรมชีวภาพได้ ต้องมีการแก้ไขกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องค่ะ เพื่อให้สามารถนำน้ำอ้อยไปผลิตสินค้าชนิดอื่นที่ไม่ใช่น้ำตาลทรายได้ และจัดสรรวัตถุดิบที่เพียงพอและเหมาะสมกับอุตสาหกรรมชีวภาพ ยกตัวอย่างเช่นการแก้ไขประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ เพิ่มเติมข้อความเรื่องระยะห่างของโรงงานจาก แปดสิบ กิโลเมตร เป็นสามารถห่างจากโรงงานเดิมในระยะ ห้าสิบ กิโลเมตร เพื่อต่อยอดพัฒนาอุตสาหกรรมชีวภาพในพื้นที่ใกล้เคียงโรงงานเดิม มาดูข้อมูลด้านเศรษฐกิจกันบ้างค่ะ ว่าถ้าเดินหน้าตามแผน ผลที่ได้จากการพัฒนาอุตสาหกรรมชีวภาพจะทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้าง เขาระบุไว้แบบนี้ค่ะ จะเกิดการลงทุนในประเทศ สองแสนล้านบาท สามารถเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรได้ร้อยละ สี่สิบ จากการพัฒนาพันธุ์พืชและการใช้เครื่องจักรที่ทันสมัย เกษตรกรจะมีรายได้เพิ่มจากเดิม สี่หมื่นแปดพัน บาทต่อคนต่อปี เป็น หกหมื่นห้าพัน บาท ถึง แปดหมื่นห้าพัน บาทต่อคนต่อปี เกิดแรงงานที่มีความรู้ทักษะและความเชี่ยวชาญสูง สองหมื่น ตำแหน่ง เกิดมูลค่าเพิ่มจากสินค้าเกษตรประมาณ สี่แสนล้านบาทต่อปี สร้างมูลค่าการส่งออกชีวเภสัชภัณฑ์ เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท และลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการใช้ฟอสซิลมากกว่า เจ็ดสิบ ล้านตัน แต่อุตสาหกรรมชีวภาพจะไปถึงฝั่งฝันได้หรือไม่ จากงานวิจัยพบว่าการผลักดันเศรษฐกิจชีวภาพของกลุ่มทุนโดยวางเป้าหมายการผลิตในภาคอีสาน อาจจะยังไม่สอดคล้องกับภูมินิเวศ วิถีและวัฒนธรรมท้องถิ่นค่ะ สรุปแบบเข้าใจง่ายๆได้สัก สาม ข้อนะคะ คือ หนึ่ง ตัวแผนพัฒนา Bio-Hub และแผนยุทธศาสตร์อ้อยและน้ำตาลทราย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริง เพราะเมื่อเทียบกับข้อมูลการศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พบว่าภาคอีสานมีโรงงานน้ำตาลราว ยี่สิบ โรงงาน มีพื้นที่ปลูกอ้อยราว ห้าล้านห้าแสนไร่ ผลผลิตอ้อยมากกว่า ห้าสิบแปดล้านหกแสนตัน เชื้อเพลิงชานอ้อย สิบห้าล้านแปดแสนล้านตัน ผลิตไฟฟ้าชีวมวล หกร้อยสามสิบเอ็ด เมกะวัตต์ เอทานอลอีก หนึ่งจุดสี่ ล้านลิตรต่อวัน แต่ผลผลิตอ้อยทั้งหมดในภาคอีสานยังไม่พอสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมเดิมค่ะ ฉะนั้นการเพิ่มขึ้นของโรงงานน้ำตาลจะต้องเพิ่มพื้นที่ปลูกอ้อยอย่างน้อย เจ็ด ล้านไร่ โดยไม่นับรวมผลผลิตจากอ้อยที่ต้องใช้ในโรงงานไฟฟ้าชีวมวลที่พ่วงมากับโรงงานน้ำตาลและอุตสาหกรรมต่อเนื่องอื่นๆ ข้อ สอง ค่ะ เป้าหมายที่จะเพิ่มพื้นที่ปลูกอ้อย สี่ ล้านไร่ ผลิตไฟฟ้าชีวมวลจากชานอ้อยเพิ่มขึ้น สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เมกะวัตต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แต่ข้อมูลงานวิจัยเนี่ยชี้ว่าต้องเพิ่มพื้นที่ปลูกอ้อยไม่น้อยกว่า สิบ ล้านไร่ และข้อ สาม นะคะ งานวิจัยในจังหวัดหนองบัวลำพู พื้นที่กรณีศึกษาพบว่าความพยายามในการเพิ่มพื้นที่ปลูกอ้อย ส่งผลให้พื้นที่ปลูกข้าวลดลง เกษตรกรเข้าสู่วังวนหนี้สิน และเสียชีวิตจากโรคมะเร็งมากขึ้น โดยไม่รู้สาเหตุ ขณะที่อีกโจทย์ท้าทายคือพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมชีวภาพ จะได้รับการยอมรับหรือไม่ เพราะถ้ายกตัวอย่างนะคะที่นิคมอุตสาหกรรมชีวภาพขอนแก่น ซึ่งมีความพยายามกว้านซื้อที่ดินไปแล้วกว่า สี่พัน ไร่ รวมไปถึงความพยายามในการตั้งโรงงานน้ำตาลและโรงไฟฟ้าชีวมวล ยังไม่สามารถผ่านประชาพิจารณ์ของคนในพื้นที่ได้ กลับมาติดตาม The Exit Highlight ได้ใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ